สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ นี่คือเจ้า Isuzu MU-X 1.9 DVD Auto Diesel ปี 2020 รถบ้านสวยๆ เลขไมล์น้อยๆนะครับ มาอัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดทั้งภายในภายนอกของรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับ ได้เครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลด้วยนะครับ มาพร้อมสีขาวมุกนะครับ สียอดนิยมเลยนะครับคุณผู้ชม และเลขไมล์คันนี้นะฮะบอกเลยว่าเลขไมล์วิ่งไปแค่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ล้อแม็กสีดำนะครับ เป็นล้อแม็กใส่มาให้จากเจ้าของเดิมนะครับ ขนาด 20 นิ้ว หล่อมากนะครับ เข้าชุดเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลน ไฟ Daytime LED ไฟตัดหมอกกระจังหน้าคิ้วโครเมียม ตัดด้วยดำนะครับ สีขาวมุกสีพิเศษด้วยรถใหม่ป้ายแดงต้องจ่ายเงินเพิ่มนะค่าสี วันนี้ราคาเพียง 735,000 บาทเท่านั้น ราคาสุดพิเศษจากราคาล้านกว่าเหลือ 735,000 บาท ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวพาวนรอบคันดูภายนอกกันก่อน นี่ครับ ล้อแม็กนะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลย เป็นแบบโครเมียมนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ ราวหลังคาด้านบนใส่มาให้ครบ สภาพสมบูรณ์มากพร้อมใช้งาน มือจับโครเมียมเบ้ากันรอยนะครับ บันไดข้างเดิมไม่มีรอยเบียด นี่ครับ รถสวยมากคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดอย่างไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ นี่ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย ลูกค้าสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้ ซื้อสดคันนี้ฟรี VAT ให้ด้วยนะครับ เป็นรถบ้านไม่เก็บ VAT นะครับผมฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ นี่ครับจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับสนใจอย่างไรรีบแจ้งเข้ามาได้เลย ด้านท้ายไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับเป็น LED นี่ครับไฟท้าย LED นะโลโก้ต่างๆอยู่ครบ Diffusion ด้านหลังจะเป็นดำนะครับ โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมคิ้วนะครับโครเมียมแล้วก็กล้องมองหลัง ใส่มาให้ครบเลยนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับนี่ครับ LED นะครับสวย นะฝาท้ายเปิดให้ดูกันเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ3แถว7ที่นั่งนะครับเป็นกลุ่มรถ PPV สำหรับครอบครัวที่น่าใช้งานแล้วก็ มาไวติดจองไวสำหรับรุ่นนี้นะครับได้เครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับดีเซลเกียร์ออโต้ขับ2นะอุปกรณ์ที่ติดมากับรถ นะครับถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับ ด้านหลังครบเลยนะหัวน็อตด้านท้ายนะครับไม่เคยมีการถอดสวยเดิมนะฮะน็อตเดิม ไม่มีขยับไม่เคยมีการถอดเลยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับสีขาวมุกด้วย สีสวยครับคันนี้นะครับสีพิเศษเลยนะครับสียอดนิยม นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรีบด่วนเลยด้านหลังก็จะมีที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับแล้วก็มีเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเป็นกล่องแม่เหล็กแบบนี้ เบาะสามารถพับได้ 60-40 นะครับ พับราบไปได้เลยนะฮะนี่ครับเพดานสวย ระบบแอร์เป็นแอร์ราวนะครับแอร์เพดานมีจอเพดานให้ครบเลยนะครับเพดานจะเป็นสีเบจเบาะหนังดำคอนโซลดำด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยซ้ายขวานะครับ นี่ครับมี power outlet ให้นะครับสามารถเสียบชาร์จด้านหลังได้ด้วยนะครับมีตัวขอเอาไว้ขึงตะข่ายได้เฟรมต่างๆสมบูรณ์สวยใสเลยนะครับขอบยางต่างๆยังใหม่ นะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีตะกันไม่มีคราบขี้ไคลต่างๆมาร์คสี QC ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับรถสวย ตัวเหล็กชักลากต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับด้านหลังก็จะมีไฟถอยนะครับตอนนี้เป็นดำเงานะแต่กับสีขาวมุก ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าว นะครับคัดรถสวยมาให้อีกแล้วนะครับซีรีส์ยางจะใส่มาที่ 265/50 R20 นะแม็กจะเป็น20นิ้วนะครับ เจ้าของเดิมใส่มาให้แบบหล่อๆเลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติม ได้แม็กดำเงาด้วยนะครับ มือจับโครเมียมล้อยางอะไหล่นะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ ด้านล่างนะครับปีกนกต่างๆแชสซีต่างๆสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ของเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ checklist ความเรียบร้อยให้ทุกจุดเลยก่อนส่งมอบนะครับนี่ครับ รอบคันภายนอกสวย เสาบีดำนะครับคิ้วกันสาดต่างๆใส่มาให้ครบเลยด้านบนหลังคาก็สามารถเพิ่มเติมเสริม rack หลังคาสไตล์ทูเล่ได้โดยที่ไม่ต้องเจาะหลังคา นี่ครับ นี่ครับวนรอบคันให้ดูกันเลยนะครับ รถสวยมากคันนี้พร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวไปดูภายในเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมว่าคันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปกี่กิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้า Isuzu MU-X 1.9 DVD Auto 2020 รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง ซื้อสดไม่เก็บแวตฟรีค่าโอนให้ด้วย จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ ราคาเพียง 735,000 บาทเท่านั้น สนใจรีบด่วนเลย สวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับคิ้วโครเมียมใสๆเลย ไฟตัดหมอก ไฟหน้าแบบใสๆนะครับ โปรเจคเตอร์เลน Daytime LED นะครับ ให้มาครบเลย เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูภายในเพิ่มเติมกันต่อครับ นี่ครับ ขอบยางรีดน้ำนะครับ แนบสนิทเลยนะครับ ไม่มีผุกระจกโคดเดิมโรงงานนะฮะ ภายในฝั่งคนขับก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เบาะเป็นแบบลายตัด sport cut เบาะหนังสีดำ นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control เกียร์ออโต้แบบ Lineartronic 6 speed นะครับคันนี้ นี่ครับ สวยงาม คอนโซลเกียร์นะครับดำเงาตัดด้วยคิ้วโครเมียม หน้าจอ DVD กล้องถอยมีมาให้ครบเลยนะฮะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามีโหมด Off Idling ให้ด้วยนะครับ กระจกออโต้นะครับ ฝั่งคนขับ ที่เหลือเป็นไฟฟ้าหมดเลย นะครับ นี่ครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งหนาๆมาพร้อมพรมกระดุมนะครับ ดูแลรักษาง่าย เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วย มี Traction Control ให้ด้วยนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับรถครอบครัว ใครกำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ใช้งานน้อยๆ สภาพดีๆ คันนี้ตอบโจทย์ใช้ยาวๆเลยนะครับ ได้เครื่องดีเซล 1.9 ประหยัดด้วย นะครับ ได้สีขาวมุกอีกต่างหากนะครับคันนี้มาดูเลขไมล์กันว่าคันนี้ใช้งานไปกี่กิโลเมตรครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันเลยนะฮะ นี่ครับ ตัวจอนะครับเป็นของเดิมโรงงานเลย Isuzu เดิมนะครับคุณผู้ชม เลขไมล์คันนี้มาดูกันนะฮะนี่ครับเลขไมล์ใช้งานน้อยมากครับเพื่อนๆ 63,000นะไมล์แท้นะครับ 63,000 กิโลเมตรเท่านั้น ได้รถสวยไมล์น้อยนะครับ ราคานะครับถือว่า save กว่าราคาป้ายแดงไปหลายแสนเลยทีเดียวนี่ครับเบาะไฟฟ้าด้วยเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะคนขับ เป็นส่วนที่ใช้งานเยอะที่สุดเบาะคนขับนะไม่มีแตกเลยไม่มีขาดสภาพเดิมสวยนะฮะบุหนังสีดำเช่นกันนะครับ บริเวณแผงประตูก็ตัดไปด้วยคิ้วนะครับ black gloss ดำเงา แบบนี้นะครับนี่มือจับโครเมียมเดิมโรงงาน กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดทุกบานเลย ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบนะครับ mark สี QC น็อตเดิมโรงงาน รถสวยไมล์น้อยราคาประหยัดนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลย 735,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ Isuzu MU-X 1.9 DVD Auto ปี 2020 รถบ้านมือเดียวป้ายแดง นี่ครับ สวยมาก ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เพิ่มความสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำ นะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์เพดานนะครับ ความเย็นก็กระจายทั่วห้องโดยสารเลย เบาะแถวหลังก็สามารถพับราบไปได้เลยนะฮะพับได้แบบ 60-40 มีพื้นที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ พื้นพรมกระดุมนะครับ สีดำเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ แล้วก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ เวลามีฝุ่นมีอะไรก็จะไม่ลงไปในพรมด้านล่างนะครับ นี่ครับ ก็สามารถเช็ดหรือปัดออกได้ง่ายกว่านะครับ จอนะครับนี่ครับจอวิดีโอนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีครับ ใส่แผ่นนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงลิงก์กับจอได้เลยนะครับ เป็นมอนิเตอร์ด้านหลังนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ราวสามารถปรับบริเวณคอนโซลเพดานแถวที่ 2 ได้เลยนะครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับ หัวเบาะสามารถปรับยืดได้หดได้นะครับ สามารถปรับองศาได้ แล้วก็มีที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำนะ นั่งสบาย อำนวยความสะดวกได้ครบครัน เหมาะกับครอบครัวมากๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจรีบด่วนเลยนะครับ ตัว safety ตัวล็อกเด็กมีให้ครบเลยนะฮะ นี่ครับบุหนังนะครับ มีเดินเส้นด้ายตะเข็บเส้นด้ายสีขาว นะครับ black เงา นะดำเงา black gloss นะครับ ครบเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะฮะ ทดสอบเรื่องของระบบเกียร์ แล้วก็ตัวกล้องถอยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม อยู่กับเจ้า Isuzu MU-X นะครับ 1.9 DVD Auto ขับ 2 ปี 2020 รถบ้านมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์วิ่งไป 63,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะ กรณีซื้อสดฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอน กรณีจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการครับ ราคา 735,000 บาทเท่านั้น ไมล์63,000 กล้องถอยนะครับทำงานปกติเลยภาพคมชัดครับคุณผู้ชมนี่ครับ รุ่นนี้เป็นตัว 1.9 DVD นะครับ เป็นตัว 1.9 DVD ได้ Cruise Control ด้วยนะครับ ได้ Cruise Control ด้วย กระจกออโต้ไฟฟ้าฝั่งคนขับ Up Down One Touch นะครับ ขึ้นลง นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกติ คอนโซลสวย อ่ะ ดูคอนโซลกันชัดๆเลยนะฮะ ผิวพรรณคอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีแตกลายงา นะครับ ไม่มีคราบกาวคราบเลอะเทอะเปื้อนอะไรเลย สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับ ไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวจอ DVD นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ใส่แผ่นดิสก์ USB นะ Bluetooth Audio Bluetooth เสียงได้นะครับ FM AM ได้หมดเลย แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีด แบบ Lineartronic นะครับ ก็สามารถ นะครับปรับมาที่โหมด D ได้ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ 1 2 เอาไว้แบบขึ้นเขาขึ้นดอยต่างๆ สามารถปรับได้ มี shift lock ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีนะครับ ตัวหนังสือไม่มีถลอกนะครับ ไม่มีซีดจาง ไม่มีลบเลือน สวยงามเลยคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเกจด้านหน้า 2 ตอนนะครับ ตอนบนนะครับเอาไว้ใส่ของต่างๆ แล้วก็มีตัว power outlet นะครับ 12 โวลต์ชาร์จได้เลยนะครับนี่ครับ สวยงามด้านล่างจะเป็นใส่เอกสารต่างๆ คู่มือการใช้งาน Book Service นะครับจากศูนย์ Isuzu อยู่ครบเลยนะฮะหนาๆแบบนี้เลย นะมีให้ครบ สนใจรีบด่วนนะคันนี้นะครับรถยังว่างยังไม่ติดจองนะคันนี้ใครสนใจรีบด่วนเลย รถสวยพร้อมใช้งาน เดี๋ยวไปดูระบบไฟเพิ่มเติมกันสำหรับเจ้า Isuzu MU-X 1.9 นะครับ ไฟส่องสว่างภายในเป็นสี warm นะครับ แบบนี้สีส้มนะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นตาต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับที่บังแดดก็จะมีกระจกให้นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ปรับ manual ปรับมือนะครับรถสวยพร้อมใช้งานอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกันหน่อย นะครับมาดูระบบไฟกันนะครับ ไฟหน้าได้เป็น projector lens นะครับ เป็น LED นะครับนี่ครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะ โครเมียมสวยใสเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ใสๆใส่มาให้ครบเลยนะครับล้อแม็ก นะ20 นิ้วดำเงา นะครับ ไฟหน้าสวยนะครับ projector lens นะครับใสนะครับ มี LED ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็นสี warm นะครับ คิ้วโครเมียมตัดด้วยกันชนหน้าดำ นะดำเงา นะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมตัดด้วยดำเงา โลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมแบบนี้ครับ นี่ครับ คิ้วโครเมียมไฟตัดหมอกอยู่ครบเลยสวยงาม นี่ครับโครงสร้างเดิมๆน่าใช้งานนะครับ กระจกมองข้างก็ใสๆเลย ไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะ ครบหมด มือจับโครเมียมใสๆเบ้ากันรอยนะครับ เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนี่เบาะข้างๆคนขับก็ใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดตะเข็บเบาะไม่มีแตก มีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวาให้ด้วยดึงมาได้นะครับ แบบนี้ ตัวนี้บุนุ่มนะครับ ตัวเกะบุนุ่มมาให้ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์ค ดึงดูได้เลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์ค นี่ครับ ขออนุญาตรับสับสักครู่นะครับ ต่อนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับ นี่ดึงดูได้เลยนะครับ ขอบยาง บานประตูนะรอย spot เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามนะครับรถสวยรับการโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ ไม่มีกับเครื่องไม่มีกรอไม้นะครับรถสวยเดิม พร้อมใช้งานรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ แผงประตูไม่มีถลอกเลยนะครับ ดูนี่ครับ ผิวพรรณดีมาก นะครับ ดำเงา black gloss นะครับ สวยงาม ด้านหลังฝั่งซ้าย ก็เดิมๆเช่นกันเบาะไม่มีขาดนะครับ นี่ครับ เบลเดิมโรงงานนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับปี 2020 แท้นะครับ นี่ครับเบลเดิมโรงงานเห็นไหมฮะ 2020 แท้นี่ครับ คันนี้ปี 20 แท้ด้วยไม่ใช่ 19.20 นะปี 20 แท้เลยนะครับเบลเดิมตรงนะครับ นี่ครับ โค้ดเดิมโรงงานนะครับโค้ดเดิมโรงงาน ผิวพรรณดีมากไม่มีถลอกเลยนะครับสวยงาม แล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็น LED สวยงาม ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับติดครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆติดครบหมดสวยใสเลย นี่ครับวนรอบคันดูภายในภายนอกกันแล้วนะครับใครสนใจคันนี้ก็สามารถ ขอข้อมูลขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามา ได้เลยนะครับทักไลน์ add ไลน์ทักแชทเข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 095-056-6926 ได้เลยเดี๋ยวไปพาไปชมห้องเครื่องปิดท้ายกันนะครับไปดูห้องเครื่องปิดท้ายกันตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องปิดท้ายกันนะก็เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI นะครับนี่ครับ Blue Power DDI ประหยัดน้ำมันนะครับดีเซลไม่เคยติดแก๊สเครื่องเดิมโรงงานไม่มี remap ไม่มีจูน นะครับของเดิมโรงงานเลยคานหน้าเดิมๆนะครับรอยกัดสีจากขอบยางตรงนี้นะครับเดิมๆอยู่ครบไม่มีการพ่นสีทับ นี่ครับเพจเดิมโรงงานนะครับดอกรีเวทของ Isuzu ต้องเป็นดอกรีเวทสีดำเท่านั้นนะครับนี่มอก แบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์หมายเลขเครื่องหมายเลขแชสซีนะครับตัวเลขคมชัดเลย น้ำมัน power นะฮะ mark สี QC เดิมโรงงานอยู่ครบนี้สตาร์ทรถอยู่นะฮะ นี่ครับสตาร์ทรถอยู่นะครับเครื่องเดินเรียบเลยนะไม่มีสะดุด แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงมีให้ครบเลยนะครับ สติ๊กเกอร์สีเงินนะครับ คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมด นะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะครับดูกันเลยนะครับ ไม่เคยมีการถอดครับน็อตเดิมเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับตอนนี้เรียกว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับใช้งานน้อยเลขไมล์ยังหลักหมื่นอยู่เลยราคาเพียง 735,000 บาทรถใหม่ล้านกว่าแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับประหยัดเงินไปหลายแสนเลยได้รถสวยคุณภาพคัดเกรด A ไปใช้งานคุ้มมากๆแถมซื้อสดคันนี้ฟรีแวตให้ด้วยนะครับฟรีค่าโอนจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ จองล็อกรถไว้ก่อนเลยนะครับใครสนใจจองก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะสนใจสามารถขอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์วันนี้ลาไปก่อนแล้วสนใจคันนี้ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ